พูดให้ฟังที่โวยวายอะไร
เสียงเรื่อง ความ อาการขนลุกขนพองในสมาธิครับ
เป็นไง
ก็คือตกใจในความไม่เคยชินของเสียงไก่มันกรน
เรื่องขนลุกขนพอง
ใช่เลยเห็นว่าอาการขนลุกขนพองที่เกิดในสมาธินั้นเป็นเรื่องลวงโลก
ทำไม
แต่เป็นเรื่องจริงจังสำหรับคนไม่รู้ ครั้งก่อนนู้น ไอโซ่ไปนอนกับผมไอโซ่มันเป็นหมาลาบราดอร์ตัวอ้วนๆโง่ๆหน่อย มันไปนอนอยู่ใต้บ้านผมผมก็ทำสมาธิ ก็กำลังอยู่ด้วยความรู้สึกที่ดีๆถ้าฟังเสียง ขนลุกเกลียวเลยครับ ยิ่งเพ่งไปที่อาการขนลุกมันยิ่งเกลียวไปทั้งตัว
ยังไง
ผมก็ลืมตามา จึงสิ้นสงสัย มันเอาความรู้สึกไปจับกับโสตะที่ได้ยินเสียง และเอาเสียงที่ไม่คุ้นเคยนั้นเอามาปรุงเผื่อจะเกิดภัยเกิดอันตรายหรือมีพลังงานหรือมีผีหรือมีวิญญาณ แต่พอลืมตามาด้วยอายตนะเห็นหมานอนอยู่ จึงสิ้นสงสัยว่าเรากลัวไปเองในสิ่งที่เราไม่รู้จัก
ด้วยเหตุนี้ใช่ไหม
ครับ
ขนลุกขนพอง
ครับ
แกยังเข้าใจผิด
เป็นยังไงครับ
คำพูดเนี่ย มันก็ดูเหมือนถูกก็เหมือนกับทำทั้งหลายที่เราคิดว่ามันเหมือนถูก แต่นั่นก็คือแกเข้าใจผิดในตรรกะของมัน การขนลุกขนพองเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าต้องเจอพลังงานหรือผี
ครับ
แต่การเจอพลังงานและผีก็เป็นหนึ่งในอาการของขนลุกขนพอง อาการขนลุกขนพองเนี่ยมันเกิดจากเรา อะไรคือโปรแกรมของมันเนี่ย ที่จิตมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีโปรแกรมว่า protect รูปหรือรักษารูป
ครับ
นั่นนะมันไม่มีการป้องกันรูปมันมีเขาเรียกรหัสป้องกันรูปนั้นอาการขนลุกขนพองเนี่ย มันขนลุกขนพองด้วยหลายหลายอย่าง มันสามารถแสดงออกทางกายทางกายวิญญาณได้โดยการขนขึ้นเป็นหนาม นะ ปวดขี้ก็ขนขึ้นเป็นหนามเหมือนกันปวดเยี่ยวก็ขนขึ้นเป็นหนามเหมือนกันเพราะงั้นแกนั่งสมาธิขนก็ขึ้นเป็นหนามเหมือนกันแต่ว่าเราไม่รู้ว่า
ครับ
ขนลุกขนพองเกิดอะไรแม้แต่บางครั้ง ถ้าแกไปอยู่ในวงคีตะหรือการบรรเลงเพลงที่ถูกใจอ่ะแล้วเขาขึ้นเสียงเพลงเพลงเขาสามารถทำให้เราขนลุกขนพองสยองก้าวเหมือนกันถูกต้องไหม
ครับ
อาการนี้เป็นอาการธรรมชาติของ โปรแกรมจิต ที่มันแสดงออก หลักๆเลยนะมันมีดีเทลแยกย่อยไปเยอะหลักๆเลยก็คือ มันไม่รู้ไงว่า สิ่งที่ผัสสะน่ะคืออะไร
อืม
เมื่อมันไม่รู้ว่าผัสสะคืออะไรมันผัสสะได้ทางตาก็มองเห็นทางตาใช่ไหมมองเห็นทางหู ก็ขนลุกขนพอง มองเห็นทางลิ้นก็มี รสชาติที่อร่อยจนขนพองข้าก็เคย มัน เคยไหมซึ่งยากมากแต่ข้าก็เคยมันอร่อยมาก ผัสสะทาง กลิ่นทางจมูก ได้กลิ่นแล้วขนลุกขนพอง ผัสสะทางมโน แล้วขนลุกขนพองและผัสสะทางกาย ขนลุกขนพองทั้งที่ตามองเห็นอยู่ก็ขนลุกขนพองได้ มันไม่จำเป็นจะต้องหลับตาหรือว่าไปนั่งเผชิญนั้นนี้แล้วขนลุกขนพอง นะเราเข้าไปในป่าช้าครั้งแรก แล้วนั่งหลับตาเลย อะไรผัสสะกับเราหน่อยเดียวอ่ะ ให้เนี่ยมันปรุงแต่งที่ครั้งแรกมันง่ายต่อการฝึกฝนการเรียนรู้
ครับ
เราจะขนลุกขนพอง เข้าใจไหมแล้วคราวนี้การขนลุกขนพองเนี่ย มันก็มีการขนลุกขนพองแบบผัสสะกับพลังงาน ไม่จำเป็นต้องตาไม่จำเป็นต้องเสียง เข้าใจไหม
อืม
เสียงก็ได้แต่ตามองไม่เห็นนะมันประมวลภาพไม่ได้ไงอายนะมันไม่ครบ มันประมวลรูปไม่ออกเพราะงั้นมันให้ความหมายไม่ได้ เมื่อให้ความหมายไม่ได้มันมีแต่เสียงและเสียงนั้นเรา มันอยู่ในที่ที่หนึ่งซึ่งเราไม่เคยได้ยิน ถ้าเราได้ยินอยู่เนืองๆอย่างเงี้ย เสียงนกกระจอกเทศอู้ อู้อู้เราเฉยๆแต่คนไม่ได้เคยได้ยินเรามานั่งตรงนี้กลางคืนแล้วอยู่ๆ ไอ้หยองกอดมันอู้อู้ขึ้นมาแกว่าไงนั่งขนลุกขนพอง
ครับ
ถูกต้องไหมแล้วก็จะไปฟ้องมันคุณรู้เสียงอะไรถึงน่ากลัวมากเลยงั้นเนี่ย ในป่าเนี่ย มันมีเสียงที่น่ากลัวมากเขาเรียกเสียงบ่าง ตัวบ่างใหญ่ทางภาคใต้เขาเรียกว่าตัวพุงจง ตัวบ่างเหมือนกับค้างคาว ไอ้ตัวนี้เสียงในป่ามันร้องโหยหวนเนี่ยคนจะตายอ้าวไปอย่างนี้เลย แล้วแกนั่งสมาธิอยู่ในป่าแล้วได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้นะ ขนหัวลุกตั้ง เสียงนกยูง ในป่า ขนหัวลุกตั้ง อะไรนะ เสียง ตัวตุ่น ที่ขุด หรือตัวลิ้นหรือตัวนิ่มที่เป็นเกล็ดๆกินไม้ไผ่ น่ากลัว เพราะในป่ามันจะกังวาน นะแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้จักมันแกนั่งเนี้ยแล้วเสียงไอ้หยองกอดแล้วอุ้มอุ้มอุ้ม แกขนลุกไหม
ไม่
เพราะว่า มันรู้แล้ว แกนั่งอยู่ในป่าช้าแกนั่งอยู่ทุกวันทุกวันจนรู้แล้วนั่นเสียงกอดแกเกิดจากหมาที่มันแทะกระดูกก็ดี เกิดจากแมวก็ดีเกิดจากสัตว์ก็ดีเกิดจากใบไม้ไหวก็ดีเกิดอะไรก็ดีพอมันรู้หมดแล้ว มันมีสัญญามันแล้วขนลุกขนพองไหม ไม่ขนลุกขนพอง เพราะอาการขนลุกขนพองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าว่าขนลุกขนพองเนี่ยมันไม่ใช่มาปีกูไม่เชื่ออะไรต่อไปไม่ใช่ ขนลุกขนพองอ่ะ มันเกิดจากตัวเราให้ค่าในสิ่งที่เราไม่รู้มันขนพองเสียงก้าวเลย บางครั้งเดินมาเนี่ย ปกติเนี่ยแต่พอเหยียบเข้าช่างหอฉันฆ่าขนหัวเกลียวเลย อันนี้มันฝืนหลักที่พูดมาไหม
ครับ
อันนั้นก็เกิดอะไรเกิดจากพลังงานเขาเรียกว่าพลังงานมันทักด้วยภาวะของ กายมันไปผัสสะกับพลังงานพวกนี้บุ๊บเนี่ยขึ้นเกลียวหรือบางครั้ง ข้าขึ้นลงบนภูเขาอยู่เนืองๆนะแต่ข้าจะขึ้นไปดูพวกแกไป ทำคานองค์พระหน่อยใช่ไหม พอเกินขึ้นแค่เหยียบบันไดก้าวแรกก็ขนลุกตั้งแต่ส้นตีนลงมาเลย ขึ้นมายันหัวแล้วก็ลงไปที่ส้นตีนอีกอะ แล้วมันก็ขนลุกอย่างนั้นนะ ตลอดไปจนกระทั่งถึง องค์พระ แล้วก็คลาย เข้าใจไหมเพราะงั้นนะอาการอย่างเงี้ยก็คือ เราจะบอกว่ามันเกิดจากสิ่งที่กายไม่รู้แล้วขนลุกขนพอง อันนี้หนึ่ง อย่างเดียวไม่ได้ บางทีมันขนลุกขนพองเพราะมันผัสสะกับพลังงานเหมือนหมา ตีละครังยังหอนเลยอ๋อ เพราะว่ามันเป็นสันโสดของมัน ทางโซน่าคลื่นโซน่าหอน ใช่ไหมแต่ว่าที่อยู่มันก็หอน หอนว่ามันผัสสะกับพลังงานบางอย่างที่มันจับได้มันผัสสะได้เหมือนกัน ไอโซ่เราเวลาพาไปเนี่ยขึ้นไปข้างบนอ่ะเวลาเราขนลุกโป้งไอโซ่วิ่งหนีเลยนะ ไม่ไอโซ่ไอมอมเราอะ มอมวิ่งหนีเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมแต่มันอยู่เป็นพวกมันจะหอนเพราะมันภาษาเงี้ยภาษาเบิร์นจะหอนก็เรียกหมาเห็นผีก็ใช่ไหมเพราะมันภาษาคลื่นพวกนี้ที่มันเข้าไปผัสสะ เพราะงั้นอาการที่ขนลุกขนพองเนี่ยมันเกิดได้หลายๆอย่างแต่หลักๆก็คือเกิดจากตัวเราเกิดจากตัวเราที่ไปผัสสะกับสิ่งที่มันไม่รู้ ตัวนี้ขึ้นมา แต่ถ้ารู้แล้วเกิดยังขนลุกขนพองนั่นแสดงว่ามันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น เข้ามา ใช่ไหม รู้แต่มองไม่เห็นมันก็มี ขนลุกขนพองขึ้นมา มันเป็นการ เขาเรียกว่าก็อย่างเช่นเวลาข้าอาราธนาเนี่ย ข้าอาราธนาเรื่องจิตเนี่ยแปลกนะข้าอาราธนาแบบว่า อะไรอย่างนึงอย่างข้าอาราธนาสิ่งเนี้ย มันเป็นแค่วัตถุมันไม่มีคุณอะไรกับใคร แต่ละถ้าข้าอาราธนาเนี่ยข้าจะต้องนอบน้อมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะใช่ไหมจนจบมันแล้วก็อาราธนา พระพุทธเชียศรีบนสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตเหนือเศียรเกล้า ท่านมาหรือไม่มาหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเริ่มต้นด้วยภาชนะ แล้วก็พยัญชนะ ด้วยมนต์บทนี้เป็นมนต์ภาษาไทยขออาราธนาพระพุทธเชียศรีบนสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตเหนือเศียรเกล้าแห่งข้าพุทธเจ้า เพื่อแผ่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพระพุทธานุภาพธรรมนุภาพสังฆานุภาพแห่งความเป็นเพศบริสุทธิ์ แห่งพระองค์เจ้าสถิตอยู่ในวัตถุนี้ เพราะงั้น ข้าจะไม่เขาเรียกว่าเรามานั่งเสกวัตถุชิ้นนี้ ตามความเชื่อโบราณไม่มีใครเสกวัตถุชิ้นนี้ได้ เข้าใจไหมฮะไม่มีใครเสกให้มันวิเศษขึ้นมาได้ ไม่ว่าอาจารย์คนไหน ตราบใดยังเป็นมนุษย์ไม่สามารถเสกขึ้นมาได้ที่เสกขึ้นมาได้คือความเชื่อของกลุ่มนั่นเอง แต่มันมีวิธีเพราะมันเป็นเรื่องสมมุติอย่างหนึ่งเพราะงั้น ข้าก็ต้องอาศัยอิงพระพุทธเชียศรีเจ้ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เมื่อสถิตแล้ว เราก็เรียก พรหมเทวาพระอินทร์พระพรหมท้าวมหาราชทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณยักษ์คนทันพรหมกันพญายมราชพญานาคราช ท่านอินทกะเทวดาน้อยใหญ่ เรียกมาหมด หลวงปู่หลวงพ่อ ที่เคยทำประสิทธิ์ประสาทพลังงานเรียกมาหมด มาหรือมาไม่รู้เรามีหน้าที่อัญเชิญเขาเรียกอาราธนา เสร็จแล้วที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของสิ่งเหล่านี้ และขณะพอเรียกเสร็จสิ่งเกิดขึ้นก็คือขนลุกวาบขึ้นมา มันลุกจากอะไร แล้วมันจะลุกทุกครั้ง มันก็เลยกลายเป็นรหัสถ้าลุกทุกครั้งแต่บางครั้งมันก็ไม่ลุกแต่ไม่จำเป็นหรอกเราทำหน้าที่ของเราและข้าก็รู้ด้วยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสมมุติ คาถาต่างๆเป็นสมมุติ การพูดการคุยการร้อยเรียงลงมาเพื่อวัตถุที่เป็นสมมุติ แต่สิ่งที่เหนือกว่าสมมุตินั้นก็คืออะไรรู้ไหม กำลังจิตไง กำลังแห่งจิต กำลังแห่งจิตเกิดขึ้นมาได้นะมันไม่รู้ไม่ชี้หรอกคาถาบทไหนมันก็ไม่มี แต่ก็เพราะคาถาบทนั้นหรือการที่ร้อยเรียงคำเหล่านั้นนั่นแหละมันได้เกิดทำให้จิตนี้มันสร้างพลังขึ้นมา มันสร้างขึ้นมาได้ ทำไมแกไปเอาพระยิงแล้วปืนยิงไม่ออก มันก็มันมีพลังงานแห่งจิตอยู่ และจิตนั้นเป็นจิตใครยังไม่รู้เลยแต่ไม่ใช่จิตข้าแน่ ถูกต้องไหม
ครับ
นั้นพวกเรามันทดสอบอยู่แล้ว ทดสอบมันได้ทำไมพับแบงค์แล้วเป่าพุ่งแล้วแบงค์มันออกมาข้างนอก ทำไมออกบ้างไม่ออกบ้าง นานๆ เป่าหมื่นครั้งออกสักครั้งมันก็ออกแล้วเหรออย่างนั้นน่ะ
มันก็ไม่ออก
ก็มันก็ไม่ออกเฮ้ยแต่ว่ามันก็ออกมาให้เห็นเฮ้ยมันมีสิ่งเหล่านี้ถูกต้องไหม เป่าทองนะเขาเป่ากันคานกันโป้ง เข้าไปเลยหน้าผากแล้วมันหายไปเลย ตั้งบนนี้หายไปเลยแต่หมื่นครั้งจะเข้าสักครั้งเข้าใจไหม มันไม่ใช่เข้าทุกครั้งเอาทองมาตั้ง เพราะงั้นคนที่หากินตรงนี้มันต้องมีเทคนิคของมัน ต้องมีเทคนิคของมันในการกระทำ ใช่ไหม มันไม่มีใครมีอภิญญาและอภินิหารได้แต่ว่ามันทำได้มันเป็นได้ด้วยอำนาจแห่งจิตบางอย่างแค่ครั้งเดียวมันก็เลยเอาไปเป็น สินค้าโชว์ เอ๊ะทำได้สักครั้งก็เป็นสินค้าโชว์แล้วเป็นสินค้าซ้ำๆตลอดไปโดยที่มันไม่มีเข้าแต่ว่ามันเชื่อว่าเข้าจิตเราเนี่ยมันแปลกมันถ้าเราขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วมันเกิดความเข้มขลังเกิดขึ้น สำหรับคนที่มีปัญญาแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตหรือว่าบทความอะไรใดๆมันไม่มีขลัง เพราะมันเป็นคำสมมุติที่มนุษย์ร้อยเรียงขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร อย่างยันนางกวักมาเสน่ห์ที่เขียนไว้เป็นอักขระของโบราณ ความหมายก็คือสวัสดีค่ะมานี่มานี่ ถ้าเราเขียนคำว่าสวัสดีค่ะมานี่มานี่มันขลังไหมท่าน
ไม่
ก็ไม่ขลัง มันต้องเขียนอะไรก็ไม่รู้แม่งมั่วๆอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้อ่ะมันขลังไอ้ขลังก็คืออะไรไสยะมันมืดมิดไม่รู้อะไรคือเป็นอะไร ถูกต้องไหมฮะมันแต่พอรู้แล้วมันไม่ขลังอ่ะ พอไม่ขลังทำไมไม่ขลังเกิดจากจิตเจ้าของ จิตมันไม่รู้ มันทำให้เกิดขลังขึ้นมา มันต้องสร้างนะ สร้างในการครอบงำมัน เชื่อว่ามันขลังเชื่อว่ามันอย่างนี้ด้วยความไม่รู้มันก็เลยเกิดขลังความขลังคือความไม่รู้ มันเป็นสัญญาตัวหนึ่ง แต่พอแจ้ง ไม่มีอะไรขลัง โลกเราไม่มีอะไรขลัง ไม่มีอะไรผิดปกติถ้ารู้แต่พอไม่รู้ก็เกิดจากการคาดเดาคาดหวังคาดหมาย เราอาจจะเดินอยู่บนพื้นสักพื้น เดินไปเดินมาทั้งปีด้วยความไม่รู้ แต่เมื่อไหร่ที่มีผู้รู้ว่าเนี่ยถ้าเดินตรงเนี้ย มันมีโอกาสที่ตกหล่นลงไปสู่หุบเหวเบื้องล่างซึ่งมันมีแผ่นบางๆตั้งไว้นั่นเองซึ่งมันก็ผุก่อนทันทีแล้วเรากล้าเดินไหม แล้วรู้จริงว่าเออว่ะมันมีรูอยู่ข้างล่างแล้วเป็นแผ่นกว้างเลยแกกล้าเดินไหม ก็ไม่กล้า คนไม่รู้จัก แผ่นน้ำที่อยู่ในเวลาติดลบมันเป็นแผ่นน้ำมันเป็นแผ่นน้ำแข็ง เรากล้าเดินไหม คนไม่รู้จักไม่กล้ากลัวมันตกลงไป แต่คนที่รู้จักเอ้ยมันวิ่งเล่นได้เลยเล่นสเก็ตข้างบนก็ได้กล้าไหม กล้า แต่เราเล่นไปจนกระทั่งมีผู้รู้ว่าเนี่ยเล่นนานๆเดี๋ยวพออากาศอุ่นมันแตกโพร่งไปแล้วจมหายแล้วตายได้เรากล้าไหมก็ไม่กล้า เห็นไหมฮะเพราะงั้น อะไรก็ตามที่รู้แล้ว ใช่ไหมฮะมันจะเกิด การแบบ ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะต้องไปแบบว่าไปสงสัยหรือไปครอบงำหรือไปว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่อะไรที่ไม่รู้มันก็จะมีจิตใจที่แสวงหาลึกๆแล้วก็ยึดมั่นว่ามันต้องดีอย่างนั้นดีต้องดีอย่างนี้ มนต์ต่างๆอ่ะมันเป็นแค่สมมุติ มันไม่มีอะไรที่ทำให้เรา ดลบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ แต่มันสามารถดลบันดาลเป็นอย่างนี้อย่างนั้นได้ด้วยภาวะอำนาจแห่งจิตที่เชื่อในบทมนต์นั้นๆมันเกิดจากอะไร การปรุงแต่งจิต มันปรุงแต่งขึ้นมาให้มันมีพลัง มันมีอำนาจของมันแต่ปัญหาก็คือมันไม่เสถียรมันไม่ทุกครั้ง มันไม่ทุกครั้ง มันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นชาว อิสราเอล ชื่อ อาริกา หรือว่า อาริกาเหมือนทาหรือว่าทามากา ชื่ออาริก้ามากกว่าให้จำไม่ได้แล้วนานแล้ว10 กว่าปีแล้ว คราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นทหารของอิสราเอล ชีวิตเขาอยู่ในถ้ำตลอด30 ปี อาริก้าเนี่ยนะ เขาชื่ออาริก้าคามาเลียอาริก้าคามาเลีย คามาเลียในภาษาอิสราเอลก็คือดอกไม้ นั่นแหละ คราวนี้เนี่ย อาริก้าเนี่ย เขาเป็นชาวพุทธและเป็นชาวพุทธแค่อยู่คนเดียวที่อยู่ในอิสราเอล เป็นชาวพุทธ สิ่งที่อาริก้ามีก็คือ อำนาจจิต เขาเป็นมาตั้งแต่เล็ก เขามองเห็นพระพุทธเจ้ามองเห็นเขาเรียกพระผู้เป็นเจ้ามาตั้งแต่เล็ก เขามองเห็นได้เลยด้วยมโนจิต แล้วก็พระพุทธเจ้าสอนเขา ให้เกี่ยวกับเรื่องสมาธิจิต อาริก้าเนี่ย ได้นิมิตว่ามันมีบุคคลหนึ่งที่นางจะต้องเจอซึ่งอยู่ในเกาะเล็กๆเราอยู่ระหว่างเกาะเล็กๆ เนี่ย มาทางทิศของประเทศไทย วันหนึ่งอาริก้าก็เดินทางมาแล้วไปเจอพี่จินแล้วบอกว่าเนี่ยเราต้องการเจอนักพจน์หรือคนปฏิบัติเนี่ยอยู่เกาะเนี่ยพี่จินเกาะนี้ ใกล้เคียงไม่รู้เป็นที่อยู่ของอาจารย์หรือเปล่า แต่พอมาถึงอาริก้าบอกใช่เลยเพราะเคยเห็นมาก่อนนะคนเราอยู่คนละที่กันแต่สามารถมองเห็นได้ อาริก้ามาอยู่ในชุดคอจีน พอมาเห็นข้าอาริก้าก็ก้มลงกราบ แล้วก็ พี่จินถามว่า ใช่ที่นี่ไหมคนคนนี้ไหมที่ตามหาอาริก้าบอกว่าใช่ คนนี้เลย อาจเป็นการโมเมของอาริก้าก็ได้ถูกต้องไหมอาริก้ามาอยู่กับข้าประมาณ 2-3 อาทิตย์นะ สมัยนั้นมีลุงคนหนึ่งที่พี่มนัสให้มาอยู่ด้วยกันลุงคนนี้ ก็ประมาณราวๆปี50 51อันนี้เนี่ย อาริก้าเนี่ยเขาจะนั่ง สมาธิแบบเราเนี่ยแล้ววางมือทำเนี่ยข้าก็ถามว่าอาริก้าเป็นมาจากไหนเขาว่ามาจากอิสราเอลเขาเป็นอาจารย์สอนให้กับเหล่าทหาร อิสราเอลที่เขาเรียกว่า หลักสูตรสแกนเนอร์ ให้เรานั่งกันหลักเขามีหลักสูตรของเขา อาริก้าจะเขียนไว้อย่างหนึ่ง เขียนเป็นรูปดอกไม้อย่างเงี้ย แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็ทุกคนนั่งแล้วเพ่งรูปดอกไม้ และอาริก้าก็จะเพ่งรูปดอกไม้ที่ตัวเองเขียนเนี่ยโดยคนที่ไม่รู้ว่ามันคือดอกไม้ส่องไปที่เบนซ์ส่องไปที่ จนมันไปขึ้นที่เบนซ์ ว่าที่เขียนนี่คือรูปอะไรให้เขียนออกมา หรือบางคนก็ได้ทางโสตได้ยินว่าดอกไม้ หรือบางคนก็ได้ทางจักษุที่เห็น บางคนก็มีได้ทางผัสสะธรรมโนรู้สึกได้ว่าคือมันดอกไม้หรือสิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งเหล่านี้ที่มันเขียน แล้วแต่ความหมายของแต่ละคน เขาฝึกกันอย่างนี้ ฝึกจนกระทั่งก็สามารถเคลื่อนวัตถุได้ วัตถุต่างๆก็เคลื่อนได้ เคลื่อนได้ ก็เหมือนงอช้อนอะนะงอช้อนด้วยมายากลก็ได้ งอช้อนด้วย อำนาจจิตก็ได้ ซึ่งหลักงอช้อนนี่เป็นหลักพื้นฐานเลยเพ่งจนกระทั่งมันงอ เปลี่ยนสถานภาพจาก เหล็กที่มันแข็งให้มันเป็นน้ำมันเป็นกสิณอย่างหนึ่งการเพ่ง จิตสามารถทำให้งอได้ทำให้สิ่งของลอยขึ้นมาได้ที่จัดๆเลยอ่ะในแต่ละรุ่นจะมีพวกสแกนเนอร์พวกนี้หลายๆคน นี่ อาริก้าบอก หรือว่าธรรมก้าบอก คราวนี้อาริก้าเนี่ยเขามีอะไรพิเศษอยู่ไหม เขาสามารถที่จะถ่ายพลังจากซ้ายมาขวาได้เขาสามารถทำอย่างนี้และสามารถมันเป็นมวลเป็นก้อน เป็นก้อนขึ้นมาได้ เขากลับเรามาฝึกมันเป็นก้อนเดี๋ยวตั้งเขาเข้าไปไม่ได้ ข้าก็เคยฝึกอยู่พักหนึ่งข้าทำเงี้ยทำความรู้สึกความเป็นมวลเป็นก้อนขึ้นมาเดี๋ยวตั้งเฮ้ยแม่งมันมีหนึ่งเหมือนพลังแม่เหล็กสองตัวมันดึงกันมันจนกระทั่งมันเข้าไม่ได้ ซึ่งพอมาวิเคราะห์มันอาจจะเกิดจากการที่เราสร้างมวลสัญญาขึ้นมาจนเป็นก้อนขึ้นมาแล้วกดเข้าไปไม่ได้ก็ได้ อันนี้มันก็เป็นได้เหมือนกัน แต่ข้าไม่ค่อยให้ค่าตรงนี้แต่สำคัญของอาริก้าก็คืออาริก้าสามารถเพ่งกระจกเนี่ยมองไปทั้งกระจกแตกเป๊ะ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  นี่ข้าเห็นกับตา นั่นแหละ แต่ข้ามองพระอาทิตย์ยุคนั้น ข้าบอกว่าไอ้ก้าทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม ง่ายกว่าไหมที่เอาค้อนทุบไอ้ก้าไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้มันเกลียนแล้ว ไม่เป็นต้องนั่งเพ่งจนเหนื่อยแล้วให้กระจกมันแตก แต่ข้านี่เพ่งพระอาทิตย์ไงข้ามาเพ่งพระอาทิตย์ เนี่ยช่วง9 โมง 10 โมงมันกำลังจ้าเลยใช่ไหม ข้ามอง ไอ้ก้าบอกมองได้เหรอตาไม่บอดเหรอก็ข้านี่ข้ามองให้ดูเยอะทำไมตาไม่บอดเขาถึงทึ่งมากในการเพ่งพระอาทิตย์ข้าได้เพ่งพระอาทิตย์มาไม่หลายหลายปี เพ่งตั้งแต่เช้าขึ้นจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินกลางคืนไม่ต้องนอนเลยมันสว่างหมด ลองดูดิ แล้วร้อนใน แรกๆก็ร้อนในกินยาอะไรก็ไม่หายมันมีเอฟเฟกต์ แต่การหายง่ายนิดเดียวข้าสอนให้ ไม่เป็นอะไร เพราะงั้นเห็นไหมแต่ละคนมันก็มี อำนาจแห่งจิตที่แตกต่างกันไปอริก้ามีอำนาจสามารถทำให้มัน กระจกแตกได้ นั่นแหละข้าบอกว่ากล้าดูดิดูพระอาทิตย์ก็ดูได้แล้วก็ข้าดูให้เป็นตัวอย่างอยู่ แต่ทางเขาดูเขาถึงได้เห็นชัดอ๋อพระอาทิตย์มองได้ด้วยตาเปล่า มันแย้งกับตรรกะ แห่งชีวภาพที่เขาเรียนรู้มาว่ามองพระอาทิตย์ทำให้ตาบอดข้าดูมาไม่รู้กี่เป็น10 ปีแล้ว ก็ตาข้ายังสดใสอยู่ เรื่องจิตเนี่ยมันสามารถมันเป็นไปของมันได้อะ โดยที่เราเข้าไปล่วงรู้มันก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราแจ้งเรื่องจิตเราเข้าใจอ๋อมันเป็นของมันอย่างนี้จริงๆนั่นแหละถือว่ามันมีเหตุปัจจัยทำให้เกิด เพียงเราไม่เข้าใจในสิ่งที่มันมีที่มันเป็นเมื่อเราไม่เข้าใจในสิ่งที่มันมีที่มันเป็นเราก็เลยดูมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ มันเป็นเรื่องที่แบบ พ้นโลกเพราะว่ามันไม่สาธารณะต่อคนทั้งหลาย คราวนี้คนที่มันมีปัญญามันมองเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยมันมีเหตุของเหตุมันมีของเรื่องของการบ่มเพาะมาไม่ใช่แค่อัตภาพเดียวอัตภาพหลายๆอัตภาพมันทำให้เราต้องมาเป็นอย่างนี้ นั้นคนที่เข้าใจมันก็อยู่ด้วยความเข้าใจคนไม่เข้าใจก็ดูด้วยความงมงายว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ อาริก้าเองอยู่ถึงอิสราเอลยังมาหาที่นี่ได้ และข้าก็ได้ถามเราเยอะแยะ เกี่ยวเรื่องพระผู้เป็นเจ้าอะไรของมันตอนนั้นสมัยขั้นข้ากำลังจะสร้างพระข้าวิตกใหญ่เลยว่าข้าจะไม่ดีนะข้าจะทำจากขนาดหน้าตัก9 เมตรเนี่ยมาเป็น19 เมตรอ่ะ มันต้องใช้เงินอ่ะต้องใช้กำลังคนต้องใช้อะไรเยอะแยะเงินยังข้ายังพอมีอยู่แต่ว่าสิ่งที่ จะมาร่วมสร้างมันคือต้องใช้กำลังคน ศรัทธาไม่ต้อง สมัยนั้นข้ายังไม่ถึง50งั้นข้ามีเงินที่เก็บไว้ใช้หลัง50อ่ะมันก็มีอยู่ มันจะเอาเงินจากไหนถูกต้องไหมฮะ มันต้องรอ ถ้ามีสิทธิ์ใช้เงินได้ก็ตอน อย่างน้อยปี57ใช่ไหม ก็ปี57 58ตอนนั้นปี50 52 51 52 50มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเงินไม่สามารถเบิกออกมาได้ใช้ได้ เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันก็เกิดการวิตกแต่ธรรมก้าเนี่ย เป็นคนบอกว่า ยูอะ นั่งให้มันกรรมฐานแล้วก็ดูคุยกับพระพุทธเจ้าตามมโนของเขาเขาได้ไปคุยกับพระพุทธเจ้าอะไรตามลัทธิของเขาแล้วเขาก็บอกว่า ยูอะทำอะไรก็ได้ เพราะยูเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้าที่ส่งยูมาเกิดธรรมก้าว่างั้น ยูก็มาทำหน้าที่ของยูไอได้คุยกับพระผู้เป็นเจ้าเพราะงั้น ยูทำอะไรก็ได้ยูไม่ต้องกลัว สำเร็จหมด ข้าก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นคำชี้ที่ดีถูกต้องไหม มันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าข้าเดินจงกรมไปแล้วพิจารณาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่คนน่ะปัญหาอยู่ที่ใจมึงต่างหาก ใจมึงต้องการเพราะมึงไปดูว่าภาพมันใหญ่ เมื่อไปดูว่าภาพมันใหญ่ใจมันก็ฝ่อ เราต้องการสร้างพระเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อได้สร้างได้ทำหรือว่าเราเกิดมาเพื่อต้องสร้างพระ มันแตกต่างกัน เพราะงั้น เราแค่ได้บวชมาแล้วเราทำไปตามหน้าที่ของเรา แค่ไหนก็เรื่องของมันเราได้ทำ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำ เราได้ทำแต่เพราะงั้นพระขนาดใหญ่ รวมแล้ว19 เมตรก็38 39 ศอกใช่ไหมมันก็เลยหดหดหดเหมือนเท่าพระศอกเดียว ใจมันใหญ่พอใจมันใหญ่มันก็ครอบงำ ความใหญ่ของพระ มันก็เลยเป็นพระไม่ใหญ่จะสร้าง100 เมตรสร้างวัดก็มันก็แค่สร้าง มันจะไปสมมตินิยามหรือความเสร็จแค่นั้นแค่นี้กับคนทั้งหลายทำไมให้กลัวคนอื่นจะด่าหรือว่าสร้างไม่เสร็จต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ก็มึงมาสร้างเองดิถูกต้องไหมแต่กูได้สร้างได้สร้างได้ทำกับใจที่มันยิ่งใหญ่เพื่อตอบแทนศาสนาเท่าที่กำลังเรามี เพราะเราทำวันนี้ก็เสร็จวันนี้เราทำเสร็จทุกวัน ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ยังไม่ทำแล้วเราไปเศร้าสร้อยกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเพราะความไม่เสร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้คนที่ตั้งเป้าหมายไว้ย่อม เดินทางไปถึงเป้าหมายแต่เป้าหมายของเรามีทุกวัน คือได้เดินทางไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่ว่าจะต้องสำเร็จ ดังใจที่เราตั้งเป้าหมาย ถ้าอะไรที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่ได้ดังเป้าหมายที่เราคาดหวังเราจะอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานและเสียใจ ข้าถึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยข้าได้ทำแล้วข้ามีความสุขกับมัน เข้าใจไหมฮะ นั้นพระองค์ใหญ่ก็เลยองค์เล็กๆแต่พวกที่ใจเล็กๆมันโอ้พระใหญ่จังทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เฮ้ยกูทำมาถึงขนาดนี้แล้ว มันเหลือตั้งเยอะไม่ใช่เหลือตั้งเยอะกูทำมาตั้งเยอะแต่หาก กูได้ทำมาตั้งเยอะแต่สำหรับมึงใจเล็กไง เหลืออีกตั้งเยอะ เมื่อไหร่ที่กูใจอย่างมึงคือเหลืออีกตั้งเยอะกูต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานเมื่อไหร่จะเสร็จเนาะเมื่อไหร่จะทำได้ถึงนั้นเมื่อไหร่นี้คนนั้นจะมาช่วยเราไหมแล้วเราจะเอาแรงจากไหน คือถ้ามันไม่พร้อมด้วยเหตุปัจจัยก็ไม่ต้องทำ ข้าทะเลาะกับอุทยานก็พระเรื่ององค์พระใหญ่ ที่จริงอุทยานเขาก็ให้เซ็นในใบนั้นคือ ฐานพระใหญ่กำลังก่อสร้างคือกำลังดำเนินการก่อสร้างและไม่เคยมี บันทึกอะไรที่ส่งมาให้หยุดสร้างหรือไม่สร้างก็เราก็ทำต่อไป 2-3 ถูกต้องไหมแล้วอยู่ๆก็มาหาเรื่อง แค่เอาองค์พระเข้ามาเป็นประเด็นว่าห้ามสร้างงั้นแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องสร้างเพราะมันมีประเด็นอยู่ว่ามันมีหลักฐานแน่นอนว่าเขาให้สร้างมาตั้งแต่ต้น ไม่มีการขัดแย้งและข้าก็ชนะ ถูกต้องไหม แต่การชนะไม่ใช่ว่าแค่ต้องมาตอนนี้มันไม่พร้อมคนมีไม่เท่าไหร่ใครไว้ใจใครมาก มากก็ไม่ได้ ข้าขี้เกียจเหนื่อย สำคัญขี้เกียจเหนื่อยอยู่สบายๆในชีวิตที่ไม่กี่วันนี่ดีกว่า แต่พอพร้อมเดี๋ยวเราขึ้นไปทำตรงนี้ก่อนเรียงหินเรียบร้อยก่อน โอเคไหม เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยนะมันจะต้อง มีเป้าหมายถูกต้องแต่อย่าคาดหวังกับเป้าหมายท่าน เมื่อไรคาดหวังความผิดหวังมาเยือนท่าน วันนี้ข้านั่งเขียนบทความในห้องขี้ไปเขียนไปส่งไปเมื่อเช้าข้าว่าเป็นบทความที่ดี ลองไปอ่านดูแล้วกัน ของธรรมจักร โอเคไหม โอเคดูคุณ ที่ทางบุญญาพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญและในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นวลปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาสมดังความมุ่งหมายสมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุ ขอเจริญในอายุวรรณสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติเกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวนสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิด ทุกภพทุกชาติไม่สมไม่คลายจนกว่าจะเข้าสู่นิพพาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม